สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี และผู้ติดตามนะครับ ทั้งใหม่และเก่านะครับผมวันนี้พบกับผมนะครับ ช่องต่อนกเขาใหญ่อุทัยธานีนะครับ วันนี้ออกมานี่ครับ หาเยืองนกนะครับ ก็ ตอนนี้สับสนอยู่นะครับ ระหว่างนก นกไก่นากับนกเขานะครับ จะเลือกอะไรดีนะครับ วันนี้มาถิ่นนกหนุนหนุนอ่างนะครับ มีหนุนอ่างอยู่ตัวเสียงค่อนข้างตัวโตนิดหน่อยนะครับ ก็ไม่ได้ตั้งใจมาดูนกเขานะครับ ก็ดันได้ยินนะครับ แต่ไม่รู้จะนอนหรือเปล่าครับ เมื่อกี้เห็นบินลงอยู่ตรงนู้นนะครับก็ก็ลองนั่งเฝ้าดูครับเผื่อเจอที่นอนนะครับ ใครที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากกดไลค์นะครับ กด ซับสไครบ์กดติดตามให้ผมหน่อยนะครับ อยากให้ทำคลิปอะไรนะครับ คอมเมนต์มาได้นะครับ คอมเมนต์มาได้ทุกคนนะครับผม ถ้าผมรู้ผมก็จะตอบให้นะครับ ถ้าผมไม่รู้ผมก็จะไม่ตอบนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวรอดูครับว่านกจะนอนหรือเปล่านะครับ ดูนะครับเสียงขันด้วยครับ โอเคครับ เดี๋ยวเฝ้ากันครับ นกตัวนี้ค่อนข้างรู้ครับนี่นะครับ เข่าพุ่มนี้นะครับ หนุนอ่างครับ น่าจะเป็นตัวเมียนะครับ เสียงเล็กๆบิน บินเข้าใต้พุ่มน่าจะนอนลึกอยู่นะครับ แต่ช่วงนี้เดือนมืดไม่รู้จะนอนยังไงนะครับ เป็นนกค่อนข้างระวังตัวอยู่แล้วครับ เพราะว่าผมมาต่อบ่อยอยู่ โอเคครับผมเดี๋ยวนั่งดูครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ครับผมเมื่อกี้ก็เจอนกแล้วนะครับเป็นตัวหมายนะครับนอนนะครับแต่ เข้ามานอนหลายตัวนะครับแต่ผมจำได้ว่ามันน่าจะบินนอน ต่ำกว่าตัวอื่นนะครับ นอนอยู่ประมาณห้าตัวนะครับมีอยู่ในนั้นห้าตัว ก็ผมจะเสี่ยงแทงครับ ถูกตัวหรือไม่ถูกตัวค่อยว่ากันครับ โอเคครับผม ไปดูกันครับ หาแซ่กันครับ เดี๋ยวไปพร้อมกันเลยนะครับ อยู่แล้ว ตัวอื่นยังไม่บินครับตัวอื่นยังไม่บิน นี่ครับ นี่ครับข้อดีของ เดือนมืดนะครับ ไม่รู้ใช่ตัวอ่างหรือเปล่าเดี๋ยวมาซ้ำอีกตัวครับ นกตื่นไปแล้วครับไอชุดที่เหลือนะครับเหลือน่าจะเป็นลูกมันครับ มี ตัวเดียวครับ เดี๋ยวลอง จะอยู่หรือเปล่าไม่รู้ครับทำท่าตื่นครับเมื่อกี้ มองไม่เห็นนะครับ โอเคครับ อยู่ อ๋อนี่ โอ้ยลงแล้ว อยู่ครับทุกคน ลูกมันนะครับ ไม่รู้ตัวผู้ตัวเมียนะครับ โอ้ตะเกียบแข็งครับนี่ครับ ลูกนกนะครับยังไม่โตเท่าไหร่นะครับ นี่ครับผม จะเป็นลูกไอตัวอ่างหรือเปล่าไม่รู้นะครับไอตัวเมื่อกี้ก็ไม่รู้จะใช่หรือเปล่านะครับ ว่านอนหลายตัวเหลือเกินนะครับ ก็เดี๋ยวต้องมาลุ้นกันครับผม ว่าใช่หรือเปล่านะครับ นี่ครับ โอเคครับฝากติดตามด้วยนะครับผม ใครที่อยากสอบถามอะไรผมนะครับกับการแทงนกนะครับสอบถามผมได้ตลอดนะครับ คอมเมนต์มาเลยครับผมผมยินดีให้คำตอบนะครับ โอเคครับผม ฝากติดตามด้วยครับ